ไป มาดิ มึงคุยกับใครนักหนา
ฉันไม่ได้คุยกับใครนะคะฉันแค่
มึงคุยกับผู้ชายใช่ไหม บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าคุยกับคนอื่นน่ะ
ฉันรักคุณแค่คนเดียว
รู้ตัวก็ดี คุณเป็นผู้หญิงของผมคนเดียว เท่านั้น แล้วที่ผมเป็นแบบนี้ เพราะผมรัก และแคร์คุณมากไง
รู้ค่ะฉันรู้ เออ คุณคะ ฉันขอร้องนะคะ ปล่อยฉันก่อนได้ไหมคะ ฉันเจ็บ
อย่าทำให้ผมโมโหอีก เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันสัญญาค่ะ
แล้วเมื่อกี้นะตอนกลับบ้านนะ ตอนที่ข้ามถนนเนี่ยคุณไปมองไอ้บ้านนั่นทำไม อยากตายเลย
เออ คุณคะ ฉันแค่มองถนน คุณก็หึงแล้วเหรอคะ
มึงเลิกตอแหลสักที กูก็เห็นอยู่ว่ามึงแอบมองมันน่ะ มึงยิ้มให้มันทำไม
ที่รัก เขายิ้มมาเราก็ยิ้มตอบไงคะจะให้ฉันทำยังไงฉันไม่ได้รู้จักเขาและอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนฉันรักแค่คุณคนเดียวนะคะ
มึงไม่ต้องมาเถียงเลย
เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
มาดิ
คุณคะอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะโอ๊ย
คุณ ดูบ้านนี้สิ
พี่บาส อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะฉันเจ็บฉันกลัวแล้วอย่า
เอาอีกแล้วนะ
นั่นสิคะ
ทำอะไรฉันเลยนะคะ
เสียงดังขนาดเนี้ย ท่าทางจะรุนแรงน่าดู
อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
ป่ะ
ฉันกลัวแล้ว
เราเข้าไปช่วยกันเถอะ
คุณคะ อย่าเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของครอบครัว ปล่อยให้เขาเคลียร์กันเองเถอะ
แต่นี่มันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยนะ ดูสิ กรีดลั่นบ้านเลย
ฉันรู้ค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันช่วยได้อะฉันช่วยไปนานแล้ว
มาดิ
แต่ยังไงผมก็ทนดูแบบนี้ไม่ได้หรอก
พี่บาส อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
เราไปเข้าไปช่วยกันเถอะ
คุณคะ อย่าเลย ฉันขอร้อง คนแถวเนี้ยเขาบอกว่าสามีบ้านเนี้ยโหดมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเอา อีกอย่าง ครั้งเนี้ยมันก็ไม่ใช่ครั้งแรก ปล่อยไปไปเถอะ
นี่คุณ แต่ถ้าเราไม่ช่วย นี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเมียเขานะ ที่เขาจะรอดอ่ะ
คุณคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ เสียงดังโวยวายลั่นเลย แล้วนี่ หน้าคุณไปโดนอะไรมาคะ
เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันลื่นตกบันได
คุณอย่ามาโกหกฉันค่ะ รอยช้ำเยอะขนาดเนี้ย ตกบันไดได้ยังไง ฉันว่า คุณเลิกเถอะนะคะกับผู้ชายแบบนั้นน่ะ ให้ฉันโทรแจ้งตำรวจให้ไหมคะ
เออไม่ต้องค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร แล้วสามีฉันเขาก็รักฉันมาก เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ
คุณคะ ทำกันขนาดเนี้ย ไม่เรียกว่ารักหรอกนะคะ แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ครั้งแรก เขาเปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นสันดาน
คุณไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้นค่ะ สามีฉัน เขาทั้งรักแล้วก็แคร์ฉันมาก แล้ว นี่คุณเป็นใครคะ คุณจะรู้ดีไปมากกว่าฉันได้ยังไง คุณไม่ต้องมาเสือกหรอก ห่วงเรื่องของตัวเองเถอะ
แต่คุณคะ คุณน่าจะตาสว่างได้แล้วนะคะ
ไอ้ มึงไม่คุยอะไรกับไอ้คนพวกนั้น
ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่รัก เขาถามว่าหน้าฉันไปโดนอะไรมา แต่ฉันบอกเขาไปแล้วนะคะว่าฉันลื่นล้มตกบันไดเอง
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปคุยกับคนอื่นนะ ไม่เข้าใจหรือไง
ฉันไม่ได้คุยกับเขานะคะ
อืม มึงอยากลองดีใช่ไหมฮะ
อย่านะคะ
ฮะ
เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
อ้าวไอ้นี่มึงมายุ่งทำไม
แล้วคุณล่ะ คิดว่าแมนนักเหรอที่ทำกับผู้หญิงแบบนี้อ่ะ
ไอ้ห่านี่
คุณคะ อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ นี่คุณ ทำอะไรสักอย่างสิ ถ้างั้นอ่ะ ฉันจะไปแจ้งตำรวจ
คุณคะ อย่าไปเรียกกันเลยนะคะ
เอาสิ ต่อยผมสิ อย่างที่คุณทำกับเมียคุณอ่ะ อย่าเก่งแต่กับผู้หญิงสิ
มึงก็ปล่อยกูสิวะ
คุณคะ ปล่อยสามีฉันเถอะนะคะ
นี่คุณ คุณจะปกป้องผู้ชายเลวๆแบบนี้ทำไมฮะ ผมไม่ปล่อยหรอกจนกว่าตำรวจจะมา คนแบบนี้มันต้องเข้าไปชดใช้ในสิ่งที่มันทำกับคนอื่น
คุณจะจับเขาเข้าคุกเหรอคะ
ใช่สิครับ คนอย่างมันอ่ะต้องเจอแบบนี้แหละ
ไม่ ไม่ได้นะ คุณจะจับเขาไม่ได้ ฉันจะยอมให้คุณ จับเขาเข้าคุกไม่ได้หรอก
คุณครับ วางกระถางในมือลงเดี๋ยวนี้
คุณ คุณ คุณคะ คุณ คุณ คุณเป็นไรอ่ะ คุณ คุณ คุณคะ คุณ คุณตื่นสิ คุณ
คนนี้เลยครับคุณตำรวจ ทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนี้
คุณคะ
จริงเหรอครับ
คุณ คุณฟื้นสิ
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ฉันเปล่านะคะคุณตำรวจ
จับมันไปเลยครับผมเป็นพยานให้ได้
ไม่นะคะ ไม่ ไม่นะคะคุณตำรวจ
คุณ คุณ
ไปโรงพัก
เดี๋ยวครับ จับเธอไปไม่ได้นะครับ
ทำไมล่ะครับ แต่เขาเป็นคนทำร้ายคุณนะครับ
ใช่ครับ แต่ผมไม่เอาเรื่อง ผมเข้าใจผู้หญิงคนนี้ดี ผู้ชายคนนี้ต่างหาก ที่คุณต้องจับไป เขาทั้งทำร้ายร่างกาย และข่มขู่ภรรยาของเขา
ไปโรงพัก
คุณครับ ครั้งนี้ผมไม่เอาเรื่องคุณ แต่ถึงแม้คุณจะรักสามีคุณมากแค่ไหน คุณก็ต้องรู้นะครับ ว่าอะไรถูก อะไรผิด คุณควรจะรักตัวเองให้มากกว่านี้นะครับ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำร้ายคุณ แล้วฉันก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ไม่เอาเรื่องฉัน ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าฉันควรรักตัวเอง
ดีแล้วครับ ไปคุณ